ต้นฉบับคลิปจากคอโคดีโลให้เสียงพากย์ไทยโดยครูแอนโดครับผมณกระท่อมร้างกลางเมืองที่ตั้งอยู่ในป่าที่เต็มไปด้วยผู้คนมากมายแต่กลับไร้คนอาศัยอยู่
ได้เวลาวัดส่วนสูงประจำวันแล้วอาชีพนี่แน่ฉันสูงกว่าไอ้แดงแล้วเว้ย
เอ๊ะอะไรเหย
ฉันสูงกว่าแกแล้วเว้ย
เอ๊ะกูไม่เชื่อมึงดูใหม่นี่
ไหนดูดิ เชี่ยมันสูงกว่ากูได้ไงไม่จริง
จริงจ้ะไอ้เตี้ยไอ้กาก
ชีวิตอย่างแบดแซดจะไหนเล่นเกมมาริโอดีกว่านี่แน่นี่สักวันเถอะสักวันฉันจะสูงกว่าแกให้ได้ไอ้แดงนี่อะไรวะนะ ตัวละครกูหำใหญ่ขึ้น แบบนี้ก็นี่คือเห็ดขยายร่างกูจะกินให้มึงเด้อแงม
เย็ดอย่างสูง
ไอเดียสุดติ่งกระดิ่งแมวได้เวลากูผจญภัยออกตามหาเห็ดแล้วเว้ย ว่าแต่นั่นมันเห็ดอะไรวะน่ะช่างมันก็คงเห็ดอะไรก็ได้แหละน้องไปหาเห็ดแถวบ้านเอาก็ได้
ถ้าเธอเป็นโคลนพี่จะเป็นควายจะได้จมปากเพราะรักหรือไม่นะปวีนา
อุ้ยเขิน
กินผ่าน รสชาติผ่านอ้าว ยำยำตุยตุย ไม่เชื่อขออีกคำดิงั้นโอ้โหรสชาตินี่มันแสง
อ๋อชิบหายแล้วไงต้องเป็นของพักพวกเนี่ย
ไปไหนมานี่แง่ แง่คึกคึกกินแล้วคึกไว้จับได้อีกตัวละ
เนี่ย
ผ่านผ่าน แง่
ไม่นะประโยชน์เนี่ย
แง่โอ้ยคึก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 แง่คึกไว้เฮ้ยยิ่งกินยิ่งดีด
ใครก็ได้ช่วยด้วย
ไปไปไปกันแล้วไปไปไป
ยิ่งดีดดีด แง่มืออีกตัวนี่แน่จับได้สองตัวเงยทั้งดีดทั้งเคิมเพลินชิบหาย
เฮ้นวลนาง
นั่นอะไร
เห็ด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 
เชี่ยตัวอะไรวะน่ะ
ซอยจุเห็ดไง
เชี่ยตัวอะไรวะน่ะช่างแม่งนวลนางต่อละ ยังแจมเลยว่ะ
อะไรวะ
หยุดทำมาบ้าแล้วปล่อยพวกเห็ดนะเว้ยบอกให้ปล่อยแน่แน่ไง น้องโกมันอยู่ไหนวันนี้
ลอยแล้วจ้าไอ้
ไงไงอะไรวะน่ะเยี่ยหาย
เฮ้ยในที่สุดก็วันสงกรานต์จะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่สักที เฮ้ยเหนื่อยมาทั้งอาทิตย์แล้วเชียว โอ้ยเหยียบซ้ำอีกโอ้ยยังไม่หยุด
มึงไปทำอะไรมันเนี่ย
กินเห็ดนิดเดียวเอง
นิดเดียวพอมึงสิจะหมดสวนอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยเฉยได้ตัดอี เกือบตกเรืออีกเย็ดแม่มึง
เกือบโดนโกง
ไปนู่นก่อนไป
อย่า